เดี๋ยวขอ I like to ask, I see so many nationalities today, like my friend from Finland, from Kuwait. How about you guys? From where you from? Yeah? Russia, Russia. And คนไทย beautiful. ไม่ใช่
ใช่คนไทยเลย
คนที่ไหนคะ ฟิลิปปินส์
ทำไมเหมือนคนแก่นบ้านฉันอย่างนี้เลย
สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง และก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้มองไกลๆนะครับบนเวทีที่เราเห็นมันอาจจะมืดๆหน่อยนะครับเนื่องแสงไม่พอนะครับเนื่องจากแสงหน้าเวทีเขาค่อนข้างจะเยอะผมโฉบผ่านมาแถวๆเซ็นทรัลพัทยากลางนะครับ ก็มาเจอชุดนี้นะครับ เป็นชุดเครื่องเสียงข้างละ 12 ลูกนะครับ เบสข้างละ 8 ลูก แต่ที่น่าสังเกตตะบนนะครับคือมันซูมไม่เห็นนะครับเขาห่อผ้ากันฝนไว้ มันเป็นตู้ไลเล่กลางแหลม 8 นิ้วนะครับ 8 นิ้วสองดอกต่อ 1 ใบนะครับ เป็นตู้ไลเล่ 8 นิ้วนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ผมขออนุญาตตัดเสียงนักร้องไปก่อนนะครับเรามาพูดกันถึง 8 นิ้วเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยเห็นในวงการเวทีเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ แต่ที่นี่เขามีนะครับเป็นของคนไทยนะครับ เป็นของคนไทยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับจะหาเวลาไปถ่ายทำตอนกลางวันนะครับ เรามากลางคืนเนี่ยรับรองยังไงก็ไม่เห็นแน่นะครับ ส่วนตู้ซับที่เราเห็นข้างล่างเป็นตู้ B1000 นะครับหน้าตาเขาชัดเจนนะครับ เป็น B1000 นะครับ มองทะลุไปเห็นนะครับ ต้องขออภัยด้วยเรามากลางคืนแต่ยังไงก็อยากจะได้นะครับ อยากจะได้ภาพมาให้เราดู อย่างน้อยเราได้ดูรูปแบบการจัดเวทีนะครับสำหรับพื้นที่ขนาดไม่กว้างมากนะครับ ไม่กว้างมาก ตรงนี้หน้าห้างเซ็นทรัลนะครับ พื้นที่ก็ไม่กว้างมากเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้ตู้ซับเบสข้างละ 6 ตู้ก็กำลังดีนะครับ ส่วนกลางแหลมนะครับ กลางแหลม 8 นิ้วเนี่ยก็มันให้เสียงที่ไม่ดังมากนะครับ ที่จะไปรบกวนด้านไกลๆนะครับ มันดูอยู่ได้ในระยะหน้าเวทีประมาณ 20-30 เมตรนะครับ ก็เป็นการจำกัดวงจำกัดพื้นที่ได้ดีพอสมควรนะครับ ไหนๆก็ได้ถ่ายทำแล้วก็ฟังเสียงคนพูด พอประมาณก็แล้วกันนะครับ ว่าเสียงเขาก็โอเคนะครับ เสียงเขาใสนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไปดูว่าเขาใช้มิก ตัวไหนนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
Okay, I got for you. Thank you so much.
ยังค้างทุกวันเลย
ที่จะพาไปหมอลำตลอดเลยนะ สงสัยจะได้ยินเสียงมือกลองร้องเพลงนะคะ มือกลองอยากร้องเพลงไหมคะวันนี้อ๋อไม่ Don't sing drink อย่างเดียว Don't sing one drink นะมีงานเพลงอะไรแนะนำไหมคะว่าไงสาวๆอยากฟังเพลงอะไรบ้าง
สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง และก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้มองไกลๆนะครับบนเวที ที่เราเห็นมันอาจจะมืดๆหน่อยนะครับเนื่องแสงไม่พอ นะครับ เนื่องจากแสงหน้าเวทีเขาค่อนข้างจะเยอะ ผมโฉบผ่านมาแถวๆเซ็นทรัลพัทยากลางนะครับ ก็มาเจอชุดนี้นะครับ เป็นชุดเครื่องเสียงข้างละ 12 ลูกนะครับ เบสข้างละ 8 ลูก แต่ที่น่าสังเกต ตะบนนะครับ คือมันซูมไม่เห็นนะครับ เขาห่อผ้ากันฝนไว้ มันเป็น ตู้ ไลเล่กลางแหลม 8 นิ้วนะครับ 8 นิ้ว สองดอกต่อ 1 ใบนะครับ เป็นตู้ไลเล่ 8 นิ้วนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ ผมขออนุญาตตัดเสียง นักร้องไปก่อนนะครับ เรามาพูดกันถึง 8 นิ้วเนี่ย มัน ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยเห็นในวงการเวทีเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ แต่ที่นี่เขามีนะครับ เป็นของคนไทยนะครับ เป็นของคนไทยนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับจะหาเวลาไปถ่ายทำตอนกลางวันนะครับ เรามากลางคืนเนี่ยรับรองยังไงก็ไม่เห็นแน่ นะครับ ส่วนตู้ซับที่เราเห็นข้างล่างเป็นตู้ B1000 นะครับ หน้าตาเขาชัดเจนนะครับ เป็น B1000 นะครับ มองทะลุไปเห็น นะครับ ต้องขออภัยด้วยเรามากลางคืนแต่ยังไงก็อยากจะได้นะครับ อยากจะได้ภาพมาให้เราดู อย่างน้อยเราได้ดูรูปแบบการจัดเวทีนะครับ สำหรับพื้นที่ขนาดไม่กว้างมากนะครับ ไม่กว้างมาก ตรงนี้หน้าห้างเซนทรัล นะครับ พื้นที่ก็ไม่กว้างมากเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้ตู้ซับเบสข้างละ6ตู้ก็กำลังดีนะครับ ส่วนกลางแหลมนะครับ กลางแหลม8นิ้วเนี่ย ก็ มันให้เสียงที่ ไม่ดังมากนะครับ ที่จะไปรบกวนด้านไกลๆนะครับ มันดูอยู่ได้ในระยะหน้าเวทีประมาณ 20-30 เมตรนะครับ ก็ เป็นการจำกัดวงจำกัดพื้นที่ได้ดีพอสมควรนะครับ ไหนๆก็ได้ถ่ายทำแล้วก็ฟังเสียงคนพูด พอประมาณก็แล้วกันนะครับ ว่าเสียงเขาก็โอเคนะครับ เสียงเขาใสนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไปดูว่าเขาใช้มิก ตัวไหนนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
โอเค I got for you. Thank you so much.
ยังค้างทุกวันใช่ไหม
พี่จะพาไปหมอลำตลอดเลยนะ สงสัยจะได้ยินเสียงมือกลองร้องเพลงนะคะ มือกลองอยากร้องเพลงไหมคะวันนี้อ๋อไม่ don't sing drink อย่างเดียว don't sing one drink นะมีงานเพลงอะไรแนะนำไหมคะว่าไงสาวๆอยากฟังเพลงอะไรบ้าง